สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่1มีนาคมนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้แนวทางในงวดวันที่1นะครับ ซึ่งชุดสรุปนะผมก็ลงให้ไปในกลุ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับแถมให้อีกนะครับ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ดูคำเตือนกันนิดนึงก่อนนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขในงวดนี้ก็เป็นงวดสัญจรนะครับผมก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับตัวเลขเนี่ยมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับอยู่ที่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ แต่ละคนก็อาจจะมีแนวทางไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินเองนะครับว่าชอบแนวทางทางไหนนะครับ ในชุดสรุปของผมนะครับ ก็คือใบนี้นะครับผมลงให้ไปในกลุ่มแล้วนะครับสมาชิกในกลุ่มก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ2ตัวบนนะครับผมให้วิ่ง4 5นะครับ4กับ5คาดว่าน่าจะมาแน่นอนนะครับอันนี้คือมั่นใจนะครับ4กับ5มันต้องมีนะครับในงวดนี้จะเป็นตัวไหนระหว่างเลข4กับเลข5นะครับแต่ผมฟันเลข4นะครับความจริงอ่ะ ผม ชอบทั้ง2ตัวนะครับผมก็บอกตามตรงนะว่าผมชอบเลข4กับเลข5นี่ทั้ง2ตัวเลยนะครับคาดว่าน่าจะมาด้วยกันด้วยนะครับ ในเมื่อฟันเลข4นะครับเลข4เนี่ย คาดว่าจะอยู่หลักหน่วยบนนะครับ ในชุด2ตัวบนนะครับสังเกตได้ว่าผมจะวางเลข4ไว้ที่หลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับ0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 แล้วก็9 4ดังนั้นถ้า4มาในหลักหน่วยบนจริง ยังไงในนี้ก็ต้องมีถูก1ตัวนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมถ้า4มันมาหลักหน่วยจริงอย่างที่ผมคาดการไว้นะครับอย่างงวดก่อนนะผมคาดการเลข5ในหลักหน่วยบนนะครับ5ก็มาในหน่วยบนจริงนะครับงวดก่อนนะครับ งวดก่อนเนี่ยผมฟันที่เลข5ในหลักหน่วยบนนะครับนี่ ในชุด3ตัวนี่ผมก็จะจับเลข5ไว้ที่หลักหน่วยบนหมดเลยนะครับแต่เสียดายมันไปออก3 3 9 5นะงวดก่อนมันออก395นะครับ ได้แต่ฟัน5ไว้นะครับงวดก่อนนะครับไปเน้นแต่2 5 1 5 3 5นะไม่มี95นะงวดนี้เอาใหม่นะครับงวดนี้เอาใหม่ ฟันที่เลข4ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับผมเน้นอยู่เม็ดเดียวนะ เน้น54นี่ก็คือตัวคู่กันเลยนะครับ5กับ4นี่คือตัวที่จะมาคู่กันเลยนะครับ ขอให้มาทั้ง2ตัวนะครับ ให้มา5กับ4เลยนะครับ มาดูชุด3ตัวบนนะในชุด3ตัวบนผมก็จะวางไว้ เหมือนกับงวดที่แล้วนะ ในเมื่อ4คาดว่าจะอยู่หน่วยบนนะครับหลัก10คาดว่าจะเป็นเลข5นะครับหลักร้อยก็ต้องเอาทุกตัวเลยนะครับ ยังไงถ้า5 4มาในงวดนี้3ตัวบน ถูกแน่นอน1คู่นะครับเพราะว่าไล่ตั้งแต่0 5 4 1 5 4 2 5 4 3 5 4 4 5 4 5 5 4 6 5 4 7 5 4 8 5 4แล้วก็9 5 4ตัวที่เน้นนะครับ หลักร้อยที่เป็นเลขคู่นะครับ0 5 4 2 5 4 4 5 4 6 5 4แล้วก็8 5 4หลักร้อยงวดนี้คาดว่าจะเป็นเลขคู่นะครับ อาจจะจริงหรือเปล่านะครับ ในงวดก่อนผมก็คาดการถูกนะครับหลักร้อยมันจะเป็นเลขคี่นะครับ หลักร้อยงวดก่อนผมวางไว้3 3 5 7 9ไหมครับ3 5 7 9เลข3มาในตำแหน่งหลักร้อยบนงวดก่อน เห็นไหมครับ งวดนี้ 0 2 4 6 8นะครับนี่คือตัวเด่นร้อยบนนะครับ คาดว่าน่าจะมา1ตัวแน่นอนนะครับถ้า5 4มา อย่างที่ผมคาดการไว้3ตัวบนมีโอกาสถูกตรงๆแน่นอน1ชุดนะครับจะเป็นชุดไหนแค่นั้นเอง นะครับและยิ่งชุดสัญจร งวดนี้ด้วยก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับก็ต้องวัดดวงเลยนะครับ ใครชอบแนวทางแบบไหนก็ต้องเลือกเอาเนาะแต่ละคนแต่ละอาจารย์ก็อาจจะมีแนวทางที่แตกต่างกันนะครับ ชอบใครชอบมันนะครับส่วน2ตัวล่างนะครับ ผมให้วิ่ง5 6 7 5 6 7ก็คือสูตรเก่าของผมนั่นเองนะครับ5 6 7เนี่ยผมฟันที่เลข6นะครับ ฟันที่เลข6ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ6คาดว่าน่าจะมา10ล่างนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่60 61 62 63 64 65 66 67 68แล้วก็69ตัวที่เน้นนะครับจะมี60 61 62ที่จริงก็จะมี63อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ผมก็ ลืมทำไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็63 64แล้วก็69คาดว่าจะอยู่ประมาณนี้นะไม่น่าจะหลุดกรอบที่ผมทำไว้นะครับ มีแน่นอนนะผมฟันธงเลยนะครับนี่ในตำแหน่ง2ตัวล่างงวดนี้60 61 62นะครับ63 64หรือ69เนี่ยอยู่แค่นี้นะครับใครชอบ65 66 67 68ก็ไม่ว่ากันนะครับ6นะครับอยู่ที่10ล่างนะครับ6อยู่ที่10ล่าง อาจจะจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอดูสูตรที่ผมจะลงให้ในคลิปต่อไปนะครับยังจะมีสูตรหลัก10ล่างหลักหน่วยล่าง นะครับแต้มรวมอีกยังมีอีกหลายสูตรนะครับแล้วก็ สูตรแต้มรวม3ตัวบนแต้มรวม2ตัวบนนะผมลงให้แล้วนะ แต้มรวม2ตัวบนที่ผมลงให้ไปนี่นะครับ แต้มรวม2ตัวบนที่ชน2สูตรนะเห็นไหมครับมันชนแต้ม มันชนที่แต้ม9กับแต้ม4งวดก่อนเข้าที่แต้ม4นะครับงวดนี้ผมคาดว่ามันจะเข้าที่แต้ม9นะครับ แต้ม9ก็คือ54นั่นเองนะครับ แต้ม9คือ54นะ5บวก4มันจะได้9นะครับก็คือแต้ม9ตัวนี้ แต่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะรู้กันนะครับในวันที่1มีนาคมนี้นะครับ แต้ม9นี่คือเลขที่ผมหมายตาไว้นะครับ โดยเฉพาะ54นะครับ54ทำไมผมมั่นอกมั่นใจนักหนา <laughs> นะครับ งวดนี้4มันจะอยู่ที่ หลักหน่วยบนนะครับ4มันจะอยู่ที่หลักหน่วยบน สูตรวิ่งบนตัวเดียว มา10หน่วยงวดก่อนอันนี้ของเก่านะครับ วิ่งบนตัวเดียวมาหลัก10หลักหน่วยบน งวดก่อนเนี่ยเลข5เห็นไหมครับ มาในตำแหน่งหลักหน่วยบน งวดนี้ได้เลข4นะครับ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนมาอีกนะครับ สูตรนี้จะเข้าอีกนะครับ4คาดว่าจะอยู่หลักหน่วยบน เหมือนเดิมนะครับคาดว่าจะอยู่หลักหน่วยบนเหมือนเดิมสถิติสูตรนี้ก็เข้ามาตั้งแต่812นะครับนี่10หน่วย10หน่วยทั้งนั้นเลยนะครับสูตรนี้จะเป็น10หน่วย เลข4งวดนี้ก็คือตัวที่ผมฟันไว้นั่นเองนะครับ นี่ นะครับ ใครกำลังมองหาวิ่งบน นะครับ คุณวิ่งทั้ง4ทั้ง5เลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับ วิ่งทั้ง4ทั้ง5หรือถ้าใคร จะเอาตัวเดียวก็วิ่ง4ไปเลยนะครับวิ่ง4ตัวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเข้าในงวดนี้นะครับ คราวนี้มาดูสูตรวิ่งบนที่ผมที่จะแถมให้นะ อ้าวบางท่าน อยากจะทราบ ไอ้45ตัวนี้มาจากสูตรไหนนะครับเอา45มาจากไหน มันมีสูตรนะครับมันไม่ใช่ว่านึกขึ้นมาแล้วจะมาเขียนเลยไม่ใช่นะ สูตรช่องผมนี่ก็บอกอยู่แล้วว่าสูตร ช่องสูตรคำนวณนะครับ ช่องผมนี่จะเป็นสูตรทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้มีมโนภาพขึ้นมาเองนะครับ นี่ วิ่งบนง่ายๆนะสูตรที่ผมเอามาเป็นตัวสรุปเนี่ยมันจะบวกกันไม่ค่อยยากหรอกนะครับ ได้4ก็ได้5มาดูนะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสน บวกหลัก10บน บวก6คงที่นะครับมาดูสถิติงวดแรกเอาผลรางวัลงวดที่ออก471 782 2ตัวล่าง67นะครับนี่หลักแสนนี่ เลข4บวกหลัก10บนเลข8แล้วบวก6คงที่นะสีแดงนี่เลขคงที่นะครับดังนั้น4บวก8เนี่ยได้12 12บวก6ได้18 8เนี่ยเป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรมันจะต้องบวก1นะครับสูตรมันต้องบวก1ทุกครั้งนะนับเพิ่มไปอีก1แต้มนะครับ ดังนั้น ก็จะได้8กับ9นะครับมาดูผลรางวัลงวดถัดมามันออก478ออก478นะครับเลขที่เข้า คือเลข8เห็นไหมครับเลข8มาในตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับเข้าที่ตำแหน่ง หลักหน่วยบน นี่นะครับ ถูกนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับหลักแสนนี่เลข9มาบวกหลัก10บนเลข7และบวก6คงที่ได้ผลลัพธ์22 2กับ3งวดถัดมามันออก8 8 1 2นะครับเข้าที่เลข2นี่นะครับเลข2มาในตำแหน่งหลักหน่วยบน เข้าหลักหน่วยบน2งวดติดเลยนะครับนี่8 1 2มาดูงวดถัดมานะครับ หลักแสนเลข3บวก10บนเลข1และบวก6นะครับ3บวก1ได้4 4บวก6ได้10ได้0ได้1นะครับและผลรางวัลออก202เข้าที่ เลข0นะครับมันออก202นี่นะครับก็ เลข0งวดนี้ เข้าที่หลัก10บนนะครับเข้าที่10บน นี่ก็ถูกนะครับ ใครกำลังมองหาเลขวิ่งดูสูตรนี้ไปเลยนะครับ รับประกันนะครับงวดถัดมานะครับ หลักแสนเลข7มาบวกหลัก10บนเลข0แล้วบวก6คงที่7บวก6ได้13นะ3ก็4มาดูผลรางวัลงวดถัดมามันออก4 4 6นะครับ4 4 6เลข4เข้าหลักร้อย กับหลัก10นะครับนี่ เข้าหลักร้อยกับหลัก10ก็ถูกนะครับ4ก็เข้า2ตำแหน่งเลยนะครับ ร้อยกับหลัก10ก็ถูกนะครับถูกติดๆกันเลยนะครับวิธีการคำนวณก็ไม่ได้ยากนะครับอย่างที่ผมบอกแล้ววิ่งบนง่ายๆนะครับ งวดถัดมาหลักแสนนี่เลข9มาบวกหลัก10บนเลข4และบวก6คงที่เนี่ย4บวก6ได้10บวก9ได้19 9ก็0งวดถัดมาออก9 5 1 9 5 1นะครับ เข้าที่เลข9นะครับในตำแหน่ง หลักร้อยนะครับในตำแหน่งหลักร้อย ถึงแม้มันจะเข้าหลักร้อยผมก็ถือว่าเข้านะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรวิ่งนะครับไม่ใช่สูตรรูดถ้าสูตรรูดก็อีกอย่างหนึ่ง สูตรรูดเนี่ยมันจะอยู่เฉพาะ10หน่วยนะครับสูตรรูดจะอยู่เฉพาะ10หน่วย ถ้าสูตรวิ่ง มาได้ ทั้ง3หลักนะมาได้ทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วย งวดถัดมานะครับหลักแสนเลข7บวกหลัก10บนเลข5และบวก6คงที่นะครับ7 5 12 12บวก6ได้18 8กับ9งวดนี้ออก9 9 0นะครับ ออก9 9 0นะครับ เข้าที่เลข9เลข9เนี่ยมาในทั้งหลักร้อยทั้งหลัก10งวดนี้เข้า2ตำแหน่งนะครับ ควบ2หลักเลยนะครับ 990เอามาดูงวดถัดมานะครับ หลักแสนก็คือเลข5นะครับ มาบวกหลัก10บนเลข9บวก6คงที่5 9ได้14 14บวก6ได้20 01แล้วมาออก097 097นะครับ097ก็เข้าที่ เลข0ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับนี่เข้าหลักร้อย2งวดติดแล้วนะครับ หลักร้อยก็ งวด951นะครับตอนงวดถัดมามีทั้งร้อยทั้ง10ก็ถือว่าเข้านะครับจะเข้าหลักไหนก็ให้อยู่ในชุด3ตัวนะครับจะเป็นหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยได้หมด งวดถัดมานะครับ หลักแสนเลข2มาบวกหลัก10บนเลข9แล้วบวก6คงที่2บวก9ได้11 11บวก6ได้17นะ7กับ8แล้วมาออก757 757เข้าที่เลข7ในตำแหน่งหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็ ควบ2ตำแหน่งนะครับเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับก็ถือว่ามานะครับ งวดถัดมานะครับ ก็ใช้หลักแสนเลข3มาบวกหลัก10บนเลข5บวก6คงที่3บวก5ได้8 8บวก6ได้14 4กับ5นะครับ มาออก5 4 4 5 4 4งวดนี้เข้าทั้ง2ตัวนะครับนี่4กับ5นี่มาคู่กันนะครับมาคู่กันเลยนะครับ4อยู่ในหลัก10หลักหน่วย5อยู่ในหลักร้อยนะครับ งวดนี้เข้าทั้ง2ตัวเลยนะ4กับ5นะครับ ก็ถูกนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเข้าเกิน10งวดนะครับถือว่าเข้ายาวอยู่นะครับ ขนาดเป็นสูตรที่บวกง่ายๆนะครับ งวดถัดมา หลักแสน เลข6มาบวกหลัก10บนเลข4และบวก6คงที่นะครับ6บวก4ได้10บวก6ได้16 6กับ7แล้วผลรางวัลออก979 9 979เข้าที่เลข7เลข7มาในตำแหน่งหลัก10บนนะครับมาในตำแหน่งหลัก10บน ก็ถูกอีกนะครับ สูตรนี้ก็เลย อยากจะแบ่งปันเอาไว้ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับเผื่อบางท่านกำลังมองหา สูตรวิ่งบนแม่นๆอยู่นะครับตามสูตรนี้เลยนะครับ งวดถัดมาหลักแสนในเลข1มาบวก10บนเลข7นะครับบวก6คงที่1บวก7ได้8 8บวก6 14 4 5นะครับแล้วมาออก0 6 3อันนี้7 6 13 13 14 4 5งวดถัดมาเนี่ยมันออก063นะครับ งวดนี้ หลุดไป1งวดนะครับ นี่นะครับงวดนี้4กับ5นะครับมันออก063หลุดนะครับมาดูงวดถัดมานะครับ หลักแสนเลข6บวกหลัก10บนเลข6และบวก6คงที่3 6 18 8กับ9นะครับแล้วก็งวดล่าสุดก็คือ395 395นะครับ มีเลข9นะครับที่เข้าใน หลัก10บนนะครับ หลังจากที่หลุดไป1งวดนะครับก็ กลับมาเข้าต่อนะครับกลับมาเข้าต่อ ถึงแม้มันจะหลุดไป1งวดผมก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่า มันไปตรงกันกับสูตร10หน่วยบนที่ผมเลือกเอาไว้นะครับสูตรระยะยาวเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนะมาดูตัวเลข ที่จะถึงในวันที่1มีนาคมนะครับ หลักแสนคือเลข9บวกหลัก10บนเลข9แล้วสูตรนี้มันจะบวก6นะครับบวก6คงที่9เนี่ยบวก9ได้18 18บวก6 24ได้4ได้5นะครับ ได้4ได้5คาดว่าน่าจะมา ใน10หน่วยบนนะครับ ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ2ตัวนี้นะหรืออาจจะมาทั้ง2ตัวเหมือนงวดที่ออก544ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าใน วันที่1มีนาคมจะมี4กับ5หรือเปล่าก็คือตัวที่อยู่ในชุดสรุปที่ผมวางไว้4กับ5นั่นเองนะครับ สูตร4 5นี่วิ่งบนง่ายๆผ่านไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสูตรที่1นะครับ สถิติหลุด1งวดนะครับ เอามาดูสูตรที่2นะครับจะมีสูตรที่2ที่ผมจะลงให้อีกนะครับ มาดูสูตรที่2นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่2นะครับ วิ่งบน ก็เป็นสูตรระยะสั้นเหมือนกันนะครับใช้หลักแสน บวก10ล่างนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1งวดแรกเนี่ยได้9กับ0แล้วมาออก097นะครับ เข้าทั้งเลข9แล้วก็ เลข0มาในหลักร้อยกับหลัก10งวดมา6กับ7ออก757เข้าเลข7ในตำแหน่งร้อยหน่วย งวดมา4กับ5ออกทั้ง2ตำแหน่งนะครับ ครบหมดเลยนะครับเบิ้ลในหลัก10หน่วยเลข4แล้วก็เข้าหลักร้อย1ตัว งวดถัดมา7กับ8ออก979เข้าเลข7งวดถัดมา2กับ3ออก063เข้าเลข3ในหลักหน่วยบน งวดถัดมา8กับ9ออก395เข้าเลข9ในตำแหน่งหลัก10บนนะครับแล้วก็แนวทางใน วันที่1มีนาคมนะครับสูตรคำนวณได้4กับ5นะครับ4กับ5ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับในชุดสรุปเลยนะครับ4กับ5วิธีการคำนวณนะครับ แสนบวก10ล่างนี่นะครับหลักแสน เลข9บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข4บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข6หน่วยหน้าครั้งที่2เลข0สูตรบวก5นะครับ9เดี๋ยวบวก4ได้13 13บวก6ได้19 19เนี่ยบวก5 19บวก5ได้24ได้เลข4เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรมันจะบวก1ดังนั้น4บวก1ก็คือ5 4กับ5นะครับนี่ในสูตรนี้ซึ่งมันจะตรงกันกับสูตรนี้ที่หลุดไป1งวดนะครับได้4กับ5เหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับในวันที่1มีนาคมนะครับว่า4กับ5จะมาอย่างที่ผมคาดไว้หรือเปล่านะครับ ส่วนสูตรวิ่งล่างเดี๋ยวผมจะลงให้ในคลิปหน้าอีกทีนะเพราะว่าในคลิปนี้มันจะใช้เวลานานเกินไปก็ ต้องรอดูในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบสูตรวิ่งล่างนะครับบอกได้เลยว่ามีแต่สูตรเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เฉพาะชุดสรุป แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกเลขวิ่งเงินล้านนะครับเลขวิ่งเงินล้านในงวดนี้ บอกเลยนะ บางท่านก็เกือบลืมนะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มก็เห็นแล้วนะครับที่ลงให้นะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้อยู่ที่เลข4นะครับเป็นเลข4ก็มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะเลข4นะครับ แต่โอกาสที่จะออกใน10หน่วยบนนี่สูงมากนะครับ โอกาสที่จะออกใน10หน่วยบนนี่สูงมากนะครับ10หน่วยบนเนี่ยมันได้เลข4มันยังจะมีสูตรระยะสั้นที่มา10หน่วยบนตัวเดียวอีกนะที่ผมจะลงให้อีกทีนะครับอันนี้อาจจะเป็นสูตรระยะยาวนะ10หน่วยบน ที่ได้เลข4นะครับ สูตรระยะสั้นก็มีเหมือนกันนะครับเลข4 รอดูในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสรุปสุดท้ายให้ดูอีกทีนะครับวิ่งบนให้เด่น 4 5 ฟัน 4 ที่หลักหน่วยบนนะครับเน้น 5 4 2 ตัวล่าง 3 ตัวบนก็อยู่ตามนี้นะครับ2ตัวล่างก็ ให้วิ่ง 5 6 7 ฟันที่เลข6 6 คาดว่าจะอยู่ที่หลัก 10 ล่างนะครับ ในชุดเน้นก็มี 60 61 62 นะครับ 64 69 แล้วแต่ใครชอบตัวไหนเลือกเอานะครับ ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นสูตร 2 ตัวล่างที่ผมเตรียมเอาไว้นะจะลงให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆนะครับ ขอให้แตกขอให้เข้าทั้ง2ตัว3ตัวนะครับ สู้สัญจรนะครับงวดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ